สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาทำแหนมนะคะ ผัดกะเพราแหนมกันนะคะพี่ๆ นี่เลยค่ะ ข้าวพร้อมนะคะ แล้วก็ไข่แหนมนะคะ เดี๋ยวเรามาฉีกแหนมนะคะ น่าจะต้องฉีกออกค่ะ เพราะมันติดกันเนาะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะทุกคน ไปกันเลย กระทะพร้อมแล้วนะคะพี่ๆ เดี๋ยวเรามาตั้งกระทะกันนะคะทุกคน ไปกันเลยจ้า ทำการบี้แหนมให้ออกจากกันแล้วนะคะพี่ๆ เดี๋ยวเรามาใส่กระทะกันเลยนะจ๊ะ สองถุงนะคะ แหนมสองถุง ไปค่ะทุกคน แหนมสดๆ หอมๆ เลยนะจ๊ะ ไปค่ะ กระทะร้อนแล้วจ้า เตรียมใส่แหนมไปเลยจ้า ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยจ้า ใส่ให้หมดนะคะ แล้วเราก็มาผัดแหนมให้สุกจ้า ก็จะคล้ายๆ หมูนั่นแหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นแหนมหมูนะคะพี่ๆ ผัดให้สุกเลย พอผัดแหนมสุกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ไข่ไปนะคะพี่ เป็นกับข้าวบ้านๆ นะคะพี่ๆ หนูก็ทำเองเนาะ การทำกับข้าวมันก็จะไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ทำไปเรื่อยๆ นะคะ เดี๋ยวเรามารอแหนมสุกนะคะ แล้วเราก็ใส่ไข่กันนะคะ ใส่ไข่แล้วนะคะ แล้วก็ผัดไข่ให้สุกนะคะพี่ๆ ผัดไข่ให้สุก นี่ผัดไป ไปเลยนะคะ ผัดให้แหนมกับไข่เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเทข้าวลงไปนะคะ เทข้าวลงไปเลยค่ะ เทข้าวลงไป พอเราเทข้าวลงไปแล้วเราก็คนข้าวนะคะ ให้เข้ากับไข่แล้วก็แหนมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงกันเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ เมนูวันหยุดของเรานะคะ วันนี้พร้อมรับประทานนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ข้าวผัดแหนมนะคะทุกคน สีสันอาจจะไม่ได้น่ากินอะไรสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ทำเองเนาะ ไปกันเลยจ้า ไปกินข้าวกันค่ะ แซ่บๆ เลยจ้า ข้าวผัดแหนมจ้า ข้าวกลางวันนี้นะคะ มื้อนี้วันหยุดนะคะ วันหยุดของเราก็กินง่ายๆ สบายๆ นะคะทุกคน แค่นี้ก็อิ่มแล้วนะคะ พี่ๆ จะอะไรมากมายเนาะ ของกินนะคะ จุกๆ ไปเลยจ้า มาค่ะทุกคน มากินข้าวกันจ้า